พี่น้องมื้อนี้ยายรัตมัดหมี่ก็สิมาถ่ายวิธีสืบหูกให้เบิ่งพี่น้องมื้อนี้ก็ได้มาพ้อบอกเพิ่นมัดหมี่ให้พอดีเพิ่นทันได้มัด เพิ่นคนใบซื้อก็เลยสิมาเบิ่งเพิ่นเลยสิมัดสืบหูกเลยเบิ่งสิถ่ายเบิ่งเพิ่นสืบหูกก่อนพี่น้อง อันนี้ก็อันนี้ก็คือการวิธีสืบหูกพี่น้องอันนี้ก็ได้ก่อนอื่นเฮาก็เอาฟืมมาไว้จังซี่ล่ะพี่น้อง เฮาก็ปาดเคี่ยอันเฮาไว้เฮาก็มามัดใส่มัดใส่จังซี่ล่ะพี่น้องแล้วเพิ่นก็สิเขาเอิ้นว่าเคี่ยหูกพี่น้อง มันก็สิเฮ็ด ครึ่งพาดไว้จังซี่ล่ะพี่น้อง แล้วก็สิต่อทีละเส้นทีละเส้นการต่อหูกต่อฝ้ายเคี่ยหูกพี่น้อง เอิ้นว่าหรือว่าวิธีสืบหูกพี่น้อง ฟืมจักลบยายเพิ่นฟืมอันนี้
เก้าแปด
ฟืมซาวแปด เม็ดเม็ดกว้างเม็ดสองเส้นคือหมู่บ่
แม่น
มันก็สืบไปเรื่อยๆจังซั่นล่ะพี่น้อง
ตัวสิแล้ว
อืม สืบไปเรื่อยๆจังซั่นล่ะเนาะ
บ่เร็วเนาะบางคนเขาเฮ็ดเร็วเนาะเจ้าของบ่เร็วคือเพิ่นเนาะ
เร็วบ่ช้าก็เฮ็ดไปตามเฮานี่ล่ะ สืบหูกพี่น้องเฮาก็จับเล่งออกมาทีละเส้นทีละเส้นจังซี่ล่ะพี่น้อง สืบหูกหรือว่าต่อหูกพี่น้อง ก่อนสิได้ตำก็หลายขั้นตอนอยู่พี่น้องเพื่อสิได้ออกมาเป็นผ้าถุงแต่ละผืนนี่
อืม
ก็ไปมัดหมี่มัดหมี่แล้วก็ไปย้อมหมี่แล้วก็ไปแก้หมี่แล้วก็ไปปั้นหลอดแล้วก็มาตำก่อนสิได้ตำก็มา สืบหูกก่อนสิล่ะพี่น้อง
ต่อหกติ
มาต่อหูกมาสืบหูกก่อนจังซี่ล่ะ สืบหูกแล้วก็ไปออกหมากหญ้าก็ไปตำเป็นผืนเป็นผืนล่ะพี่น้องสิตำลายใดสีใดก็มาตำมาใส่นี่พี่น้อง เพื่อสิได้ออกมาเป็นผืนหลายขั้นตอน บ่ได้ง่ายปานใดการตำหูกก็ได้ ก็อันนี้ก็เอิ้นว่า ฟืมพี่น้องอันนี้ก็ได้ฟืมมาสืบหูกใส่ฟืม สืบหูกใส่ฟืมมาแล้วก็สิ สิถ่ายให้เบิ่งหมดทุกอันทุกอย่างอยู่พี่น้องมื้อนี้ สืบหูกแล้วแล้วเพิ่นก็สิมาเอาหลอดปั่นหลอดแล้วเพิ่นก็สิ มัดหมี่พี่น้อง ก่อนสิเป็นผืนก็มัดหมี่มัดหมี่แล้วก็ มาย้อมจังซี่ล่ะพี่น้อง ย้อมแล้วก็มาตากให้มันแห้งตากให้มันแห้งแล้วก็ไปแก้ฟางออก แก้ฟางออกแล้วเพิ่นก็สิเอามาใส่กรงล่ะพี่น้อง นี่กรงเขาเอิ้นว่ากรงล่ะพี่น้อง ห้อยอยู่นี่ แก้ฟางออกแล้วมาใส่กรง เขาเอิ้นว่ากรงพี่น้อง เพิ่นเอามาห้อยไว้ อันนี้ก็เอิ้นว่ากี้พี่น้อง เพิ่นมีครบเคียงนี่พี่น้องแต่ละคน เขาเอิ้นว่ากี้ อันนี้เพิ่นก็เอิ้นว่าแนวโอบแนวโอบพี่น้องถ้าหางคนมัดแล้วอยากโอบก็มาใส่โฮงนี่โอบ เอามาไว้หม้องนำกันล่ะพี่น้องยามสิตำก็เอาขนออก มาเอาเคี่ยอันเคี่ยอันเพิ่นสืบอยู่นั่นพี่น้องเพิ่นก็สิเอามาขึงใส่กี่จั่งซี้ล่ะนี่ ขึงใส่กี่แล้วเพิ่นก็สิเอา อันนี้ไปใส่กรงแล้วเพิ่นก็สิมาปั่นหลอดนี่พี่น้องพี่น้องเขาเอิ้นว่าในอันนี้ อันนี้ในในปั่นหลอดพี่น้อง เอาใส่กรงแล้วแล้วก็มาใส่ขาหลักนี่ นี่หลักกรงพี่น้อง ถ่ายเบิ่งหมดซุแนวเด้ อันนี้เขาเอิ้นว่าหลักกรงเราเอาใส่กรงแล้วเราก็มาใส่ข้างนั้นข้างนี้ ใส่สองหลัก เราก็ปั่นหลอดนี่พี่น้องแนวปั่นหลอด เขาเอิ้นว่าใน ปั่นหลอดแล้วแล้วเราก็เอามาใส่สวยแหละพี่น้องสวย ตัวแล้วก็มาคลึงใส่กี่แล้วก็ตำล่ะพี่น้อง เดี๋ยวมื้อนี้ยายรัตมัดหมี่ก็สิถ่ายเบิ่งส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวมื้อรุ่นก็สิหาถ่ายแนวใหม่ให้เบิ่งไปเรื่อยคือเก่าล่ะพี่น้อง เบิ่งแล้วก็ลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายรัตมัดหมี่นำคือเก่าเด้อค่ะเด้อ มื้อนี้ก็ส่ำนี้ล่ะค่ะหวัดดีค่ะ